ปรับกลยุทธ์ใหม่
กลยุทธ์ใหม่อีกแล้ว
ไหนว้าวเจอแล้วหนึ่งตัว กางมองไว้แล้วก็ตีน้ำไหล สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้สิมา เอาปลาไปเฮ็ดกินแลงเนาะ มาลุ้นกันว่าสิได้ หลายปานใดเนาะมื้อนี้ ปลาอยู่ในสระ ตอนนี้เอามองมากาง มาลุ้นกันว่าสิได้หลายปานใด รออีกสักพักหนึ่งนะครับเนาะกำลังเตรียมตัวอยู่ ดูน้ำนิ่งๆ
นั่งดิตรงนี้นี่
บ่ฮู้ว่ามันสิวีบ่ปลานี่ ตอนนี้กำลังเตรียมเด้อ ตอนนี้กำลังเตรียมมอง มันสิเป็นจังใด
ใส่มองได้กินปลา
สำรวจเรียบร้อย บ่มีไม้ ก็ลงได้บาดนี้ สานี่ก็กว้าง ช่วงนี้กำลังว่างมองอยู่เนาะ กำลังเริ่มสิว่างมองแล้ว เอาละตอนนี้กำลังเจอแล้วว่าสั้น รุ่นรุ่น ไหนว้าวเจอแล้วหนึ่งตัว ตอนนี้กำลัง ติดแล้วหนึ่งตัวนะครับเนาะปลายังปลายัง
ปลานิลปลานิล
ปลานิล
ก็จะโยนนี่แหละ
อ้าวโยนไปโยนไป
จับหน่อย
โยนแรงๆนะ
อืม หำ
แล้วหนึ่งตัวนี่
ใช่ปลาดุกดัว
ไล่ไล่ไล่ ติดบ่ติดบ่ ลุ้นลุ้น
ของไม่บันของไม่บัน ใบบัน
อยู่อยู่บ่
ใบบัน
อะไรไปกัน
มันตัวหน่อยเกินมั้ง
นั่งลงดีๆ นั่งดี
ไม่บัน
เออคนพูดง่ายนั่งพูดดูเรื่อง
เออบาบา
ไม่คนดื้อ
ต่อใบบัน เป็น
ว่ายน้ำเป็นเหรอ ไม่เอาไม่ลงนะไม่ลงนะ
ไม่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้
กินน้ำนี่ พูดไม่ฟังนะ ไม้อยู่นี่นะแม่ พูดไม่ฟังทันทีเลยจะบอกให้ ไม่ให้ลงไม่ให้
คนนี้ก็ไล่อยู่เนาะกำลังไล่ปลาอยู่ อยู่ตรงไหนไล่ออกให้หมด ตอนนี้เขาก็ให้
น้อง
เอฟซีล่อหลุนนะครับเนาะ
แล้วค่ะ
ไม่เล่นไม้ไม่เล่นไม้แต่โดนตาคนอื่น
เพิ่งได้ไปตัวเดียว
ขอนั่งดู
นี่ก็ต้องล่อหลุน
ยังยังยัง
เอ้าเห็นไหมเขาดูจังเด็ก
กำลัง
อยู่ตรงนี้ก่อนค่อยเห็น
ลังไว้ตีน้ำไหลเนาะ กลางมองไว้แล้วก็ตีน้ำไหล
ต่ำเนาะหัวหน้าเนาะ สั่นเนาะ อยู่หันเธอลายบ่ เออปานนี้สิตัดไปหันบัดเนาะ ต่ำซื่อๆดอน ดอน ตู้บ่ใหญ่
เดี๋ยวต้องวางกลยุทธ์ใหม่
ทำไมเหรอเขาจะลงมาเหรอ
ต้องย้าย
ลงพื้นดี
เหรอ
ย้ายที่
เหรอ เดี๋ยว
นี่
ลงมา
ไม่ลงไม่ลง
ลงมา
ตำตัวเดียวแล้วจะผูกมีเลย
เห็น
เอาละตอนนี้ย้ายที่ใหม่เนาะ
ไม่กลัว
ลองดูอีกลุ้นๆ ว่าสิเป็นจังใด ย้ายจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้น
ฉันจะมาล้าง มานี่ก็เห็นแม่ ก็เห็นแม่มานี่ชอบดีอยู่ ชอบดีอะ
ก็มึงดื้ออะ
ไม่ชอบดีอะเนี้ย มานี่มานี่มานี่ พี่จะ จะ ลงไหม ลงมานี่ ลงมานี่ มานี่
สวัสดีครับมาไล่ฟังนี่
เธอ
สวัสดีกำลังเงียบอยู่
เดี๋ยวก็พากันลง
บ่มีหยัง
ไม่โดน ไม่โดนหรอก ใครชอบดีเหรอ
เงียบอยู่เลย
ใช่เหรอ ค่ะ เดี๋ยวพี่มาพี่ขอไปทำ สีดำ
เอาจากสี่บาท กลางมาจากสี่บาท นี่ตัดมานี่ เหยียบใกล้ๆฟังร่องก่อน
เอารองเท้าพี่มาให้หน่อย เอารองเท้าพี่มาให้หน่อย ได้ไหม
ปรับกลยุทธ์ใหม่
กลยุทธ์ใหม่อีกแล้ว
ได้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 
เดี๋ยวลงมันโอ้ย
มาขึ้นมา
ไม่ก็ได้ลองอ่ะอยากแร่อ่ะ
ตัวใหญ่ปานใดพอโลบ่นี่
บ่ฮอดหรอกครับ
บ่
สองสามขีด
อ๋อสองสามขีด
ตัวสองสามขีด
อ่าโอเคเดี๋ยวลุ้นต่อ
บอกที่เรียก
อ่า
ม่วน
อ่าเอาเอา ตอนนี้
ขึ้นมา
ทางวิทยาศาสตร์บ่ได้แล้วเพิ่นสิไปทางไสยศาสตร์
คือทรงต่ำทรงหยังอยู่เทื่อแรก
มาลงมาไหมอยากลงไหมลงมา
คือคือแน่นอนตอนแรก
ถ้าหนูไปตรงนั้นน่ะหนูอยากลงไหมตรงนั้นน่ะ มันลึกนะตรงนั้นตรงนี้ไม่ลึก
ปลาปลานิลก็มุดตมคือกันนี่พ่อ คุณหุ่นติดล่ะ
ๆแม่นบ่ เห็นมันต่ำอยู่ แต่บ่อยู่
บ่อยู่บ่อยู่อยู่ อยู่บ่กินทั้งที เราห้าปล่อยไว้เขาก่อนทั้งเดียวมันก็บ่แล่นนะ ปล่อยหน่อยมันสิแล่นมันต่ำ
ใสๆอยู่ใส
ไม่ยังไม่มีใครออกเลย
แน่เดี๋ยวบ่
ก็ฉันรอ
โอ้หุ่นเจอแล้ว
มีแต่คนลงอ่ะฉันก็อยากลง
แต้มที่สองแล้วครับ
บ่ พอไปห้ำยาให้นี่ตามรถเนาะ ว้าย
ไปลืมแต่ที่แรก
ว้าย
กันอยู่แต่ก่อนสิมา
มันสร้างว่าแถวบ้านนี่
บ่ได้อันนั้นอันนั้นเราบอกเราก่อนนะนะ
ลงไหมมานี่ มาตรงนี้ มาตรงนี้
ได้ไปแล้วตัวที่สองเนาะ มาตั้งนาน
เอามองในหัวหน้าบาด
เดี๋ยวต้องมาลุ้นต่อ
มาพี่เอาลง
คือเอาโหลดบาด
เอา ยกสองยกสอง
ยกสองแล้วบาด
นี่ได้ยังมิด เจลี
กีรี
แล้วก่อน
ไปแล้ว รุดเลยรุดเลย ฟ้ามันกะเลย ฟ้ามันกะเลย
มันมองมองไงกว่าปลา
ไป ซ้ำกันกับตุบเจ้าโพด
มองไงกว่าปลา
เงียบเลยบ่มีเลย
ปล่อยมันแรงกันมัน
อ่ะ ถึงตอนนี้ก็ เงียบสนิท เก็บกู้
ทำให้หนูขึ้นให้ได้สิ
ได้จักโตก็สองโต
โอ้ถึงพ่อแล้วนี่
ได้ปลาสองโต
โอ้จะจมแล้วได้นี่จมแล้วนี่ บังจมแล้ว
ตอนมา ตอนมาซะอย่างยิ่งใหญ่เลยวะ ตอนกลับนี่โหดเมื่อ
โพดเมื่อ
เออ
เปียก ไอ้ไม่ยืนตรงเลยเด็ด
สรุป ได้สองตัว สำหรับคลิปมาใส่มองไล่ปลาในสระก็ได้อยู่สองตัวนะ เอฟ ซี แล้วสองตัวก็กินบ่เบิดท่านกินผู้เดียวอ่ะ เออกินหลายคนนั่นบ่ยั่งแล้ว
บ่ได้แนวหนึ่งแนวหนึ่งแล้วว่ะ
เออ มาใส่มองหาปลาแต่ว่าสิไปกินหมูว่าซั่นอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีคร
บาทหนึ่งัเอาเกลือให้หน่อย
บ
ที่รัก